หอยเชอรี่วางไข่ค่ะทุกคน นี่คือการวางไข่ของเขานะคะ เขาจะขึ้นมาวางไข่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ เห็นไหมเขาจะมาเกาะที่ต้นไม้ที่ใบหญ้า หรือว่ากิ่งไม้หรืออะไรก็ช่างนะคะ ที่เขาจะวางไข่ได้ เห็นไข่เขาไหมคะเขาละเลียดวางไข่ ไข่จะค่อยๆไหลออกมาทีละเม็ดทีละเม็ด กว่าจะได้ไข่เป็นก้อนนะคะ ใช้เวลานานมากนะคะ บางที นันก็ไม่เคยจับเวลานะ แต่นันเคยเจอบางตัวยันเช้าอะค่ะ ที่ไข่ก้อนใหญ่ๆนะ ถ้าแม่หอยตัวใหญ่นะคะ ไข่เขาก็จะก้อนใหญ่ไปด้วย แล้วพอเขาไข่เสร็จนะคะ ทุกคนเขาก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ เขาไม่ต้องมาฟักมาอะไรนะ ธรรมชาติจะเป็นผู้ฟักเองค่ะ ธรรมชาติจะใช้เวลาประมาณ 7 วันนะคะ ไข่ก็จะถูกฟัก ลงเป็นตัวหอยเล็กๆ ตกลงไปในน้ำเกิดเป็นหอยต่อไป คือแม่หอยเนี่ยพอเขาวางไข่แล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงลูกนะคะ ก็จะเจริญเติบโตได้ด้วยตัวเองของเขา นี่ก็คือการวางไข่ของหอยเชอรี่ค่ะทุกคน